สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ โอ้วันนี้คือทอยดินอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ ฮิตาชิกับโกบิโก้นะครับ มาดูคันไหนจะสวิตสวัสดกว่ากันครับ น่าจะสูสีครับคันใหม่กับคันเก่า ไม่ต่างกันกันเลยครับ นี่ ดูการหมุนเท่ากันเลยครับ ฮิตาชิ control ด้วยเสี่ยตินนะครับ ส่วนโกเบโก้ก็ เสียดิด โอ้ต้องใช้วิธีทอยดินครับ รถดำเข้าไปไม่ได้ครับ ดินมัน อุ้มน้ำหมดแล้ว อีกชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้วครับ เอาน้ำแตกแล้วดิ นี่ เขื่อนย่อมย่อมแตกแล้ว ตับ โอ้ ละลายในน้ำเลย นี่ ค่ายฮิตาชิกับค่ายโกบิโก้ครับสูสีกันเลยครับ หนีกันไม่ห่างครับ เอาละครับ ลงน้ำเลย พอตรงนี้เขาขุดไว้ลึกๆอยู่แล้วครับ ตรงนี้ เขาขุดเผื่อไว้แล้ว ถอยอย่างเดียวครับ ดำเข้าไม่ได้ก็มีแต่ถอยครับ นี่ครับล้างบุงกี โอ้เหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะมองจากฝั่งนี้ อันฮิตาชิก็อายุอานามก็น่าจะหลายปีแล้วครับคันนี้ แต่คุณน้องทางโน้นก็น่าจะ ไม่ใช่คุณน้องแล้วครับโทษครับ ไล่เลี่ยกันครับ โอ้ถ้ารถเล็กนี่ทอยงานทอยอย่างเงี้ยตายเลยครับ ต้องใช้รถใหญ่ๆครับงานจะออกไวกว่า ถ้า120นี่โอ้โห เป็นวันเลยครับ ยิ่งทอยดินยิ่งเยอะครับ ยิ่งทอยดินยิ่งเพิ่ม ดินยิ่งมากครับถ้ารถเล็กๆนี่โอ้โห อยู่กับที่เลยครับไม่ไปไหนต่อไหนหรอก นั่นไม้ข้างบนก็เอาไปกันพลาดครับ ถ้าจมก็ส่งกันมาเรียงเดินเลย ถือว่าวางแผนได้ดีครับ กันพลาดครับ แต่เสียงปั๊มออกคนละสไตล์ครับฮิตาชิจะมีแนวของเขาครับ โกเบโก้ก็คนละอีกแนวครับเสียงจะไม่เหมือนกันปั๊ม ส่วนฝั่งโน้นก็ รถไถ เหลาน้อย จอดแล้วครับ กับน้องรถพี่นนท์ครับ แล้วก็ชายบ้านนา จอดคอยวิ่งหินคลุกครับ ตอนนี้ก็ รอแต่ทอยดินเสร็จก่อนครับถึงจะได้วิ่งน่าจะพรุ่งนี้ครับงานหินคลุก ดูกันไปเรื่อยๆครับ นี่ก็รอคัน โกเบรุ่น10มาทอยต่อก่อนครับ ผมนึกว่ารุ่น11เป็นรุ่น10ครับคันนี้โกเบโก้ SK 200รุ่น10ลงมาทอยต่อแล้วครับ กับเสียดิด ว้าวโหทีเดียวเลย รู้เรื่องเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ